สวัสดีครับ มาพบกันวันนี้ก็ตรงกับวันที่ 20 ตุลาคม พศ 2565 ซึ่งก็มาพบกันเพื่อจะวิเคราะห์คำนวณตัวเลขในวันที่ 1 พฤศจิกายนครับ พศ 2565 ก็มีเลขมาฝากให้ท่านไว้วิเคราะห์พิจารณากัน แต่ก่อนอื่นก็ต้องขอบอกก่อนนะครับ เป็นความเชื่อของส่วนบุคคล ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ แล้วถ้าชอบก็ช่วยกดติดตาม Subscribe กันด้วยนะครับ เพราะช่วงนี้คนติดตามยังน้อยอยู่ เป็นช่องน้องใหม่เลขยูร ยูทูบ เลขที่ผมวิเคราะห์ก็คือเอาไปเสี่ยงซื้อลอตเตอรี่สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ก็มีเลขที่จะบอกให้ท่านได้พอสังเขปเพื่อเป็นแนวทาง วิ่งตัวเดียวก็จะเป็น 3 นะครับ 3 3 3 2 ตัวก็จะเป็น 37 37 13 แล้วก็ 2 0 เดี๋ยวเอาเท่านี้ครับนะ เลขงวดนี้ให้น้อยชุด 3 ตัวก็จะเป็น 1 3 7 วิ่ง 3 จับคู่ก็ 37 13 20 แล้วก็ 137 1 พฤศจิกายนนะครับ พศ 2565 1 พย ครับ ก็ยังไงก็ ถ้าชอบก็ ลองไปเสี่ยง ซื้อลอตเตอรี่กัน ลอตเตอรี่วางขายกันแล้วครับช่วงนี้ เลข2ตัวก็จะมี 3 7 1 3 2 0 3ตัวก็จะมี1 3 7ลายมือก็ได้แค่นี้ครับ <laughs> อ่านกันไป เนาะ ก็เลขไม่ค่อยจะสวยแต่ส่วนมากจะแม่นนะครับที่ผ่านมานี่ก็ เลขวิ่งที่ผ่านมางวดที่แล้ววันที่16ตุลานี่ผมให้วิ่ง1ผลปรากฏมีบ้างขึ้น มีเข้าล่างเข้าบนนะครับ ไม่ได้ขึ้น ส่วนมากก็ไอ้นั่นก็ให้06ไป ก็ถูกเข้าไปนะครับเพราะที่ท่านติดตามช่องผม แต่ก็ซื้อก็คงจะถูกงวดนี้ก็ฝากไว้นะครับ ก็เป็นเพียงแนวทางนะครับ ผลจะออกแบบไหนของวันที่1พฤศจิกายนนั้น ก็ไม่อาจทราบได้นะครับ ก็ฝากกันด้วยช่วยกันติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สำหรับช่องเลขยูน YouTube Y Channel ปอยูนครับ